เนินต้องกล่าวถึงพระพุทธไสยาสน์ดอกนายาตเอ๋ยอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ว่าบ้านของขวาง ท่านเป็นพระคู่บ้านคนกล่าวขานในชื่อเสียงใครมากราบไหว้ขอพรได้เป็นสีมาดและสีไม้ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีครบคนมาเคารพกันอย่างไม่ขาดทั้งแขกฝรั่งคนต่างชาติก็พร้อมใจมาไหว้มาบน ไหว้มาบนถึงเดือนเมษาของทุกปีก็จะมีประเพณี สงน้ำพระ มานานนม คนหลายบุรีทั้งพี่ทั้งน้องก็มาน้องว่ามาเนืองทั้งแขกฝรั่งคนต่างเมืองก็พร้อมใจมาไหว้มาบน พระพุทธไสยาสน์ท่านมีประวัติศาสตร์มาตั้ง 1,300 ปีโน้น ถ้าอยากรู้ประวัติที่แน่ชัดก็ให้ไปถามปู่ย่าตายายบ้านของขวางดูเอา เนอสาธุจ้ะ
ไสยาธิดา 1,300 ปี น้อมจิตอธิษฐานด้วยความเคารพ เป็นบรรยากาศที่ทำให้เราเกิดปีติธรรม ขนลุกชูชันนะครับ ซึ่งหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ร่วมกันประกอบพิธี
ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังทันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเท ปทักขิเน โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุ
ทวารวดีในผืนแผ่นอีสานทวารวดีในผืนแผ่นอีสานหุ่งเฮืองโบราณแต่การพันปีเฮืองหุ่งโบราณแต่การพันปีทวารวดีแต่บรรพการสืบสานปุรมีพิธีโบราณ ให้อยู่คู่สถานคู่บารมีให้อยู่คู่สถานคู่บารมีเป็นสีมงคลแก่ผู้สกาเป็นสีมงคลแก่ผู้สกามาคาปุรมีผู้ศาสนามาคาปุรมีผู้ศาสนานิรันดรเธอ